บุกเลยพี่บุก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 เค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 
ไอ้วันเดี๋ยวพี่ตีมันเองวันขุดนะวันขุด
ไหวป่ะพี่ไหวเปล่า
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่โอ้ยตายขุดเลยขุดเลย
ขุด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 เร็วเร็วเฮ้ยเตียงแตกแตก
สุดยอด สวัสดีครับสวัสดีครับพวกผมครับไทย GN เนอะผมนี่อยู่เกม Minecraft กับ minecraft mini game นะครับผมวันนี้ครับอยู่ใครฮะ
ดูครับ
หรือว่าผม
อยู่กับอยู่กับอยู่กับ
อยู่ใครครับ hoztion hoztion แล้วก็ไอเดสเหมือนเดิมนะครับผมก็วันนี้เรามาในเซิร์ฟอะไรวะ
เซิร์ฟ Hypixel ครับผมงา
ไฮพิกเซลวะ นะครับ Hypixel เนาะแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับเราไปเล่นมินิเกมอะไรตะวัน
Bedwar พี่
Bedwar Bedwar นะครับผม
เฮ้ย
ไอ้ทำไมไอ้ไม่พูดวะไอ้หญิงเนี่ยแม่งหญิงอะไรนะเนี่ย
ไอ้ยิงว่ะ
หญิงเหรอเนี่ยแม่งโคตรหญิงเลยอะ นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ 3x3 Bedwar อ่ะไม่รู้มันแค่ไหนนะเว้ยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะเว้ยคลิปนี้นะครับผมกดไลค์แล้วกดแชร์ด้วยนะฮะก็ลุยกันเลยน่าจะแพ้ยับยับอ่ะ
ครับ นี่ เฮ้ยเราต้องชนะดิพี่
บอกเลยว่า <laughs> ถ้าแพ้ยับอย่าด่ากันนะเว้ยถ้าชนะก็นั่นแหละครับผมกดไลค์ให้ด้วยนะครับถึงจะแพ้ก็กดไลค์ไปนะ
<laughs>
<laughs> โคตรเถื่อน
ได้เลย
ไอ้มันหยิ่งอ่ะหยิ่งยิบหายไม่ยอมพูดอ่ะ
โคตรยิงของเรา
คนเรามันหยิ่งอย่างเงี้ยตาก็แดงหยิ่งก็ยังหยิ่งเลย คนเรามันหยิ่งว่ะ <laughs> มานะผมตอนนี้นะครับก็นะฮะ
กูมาแล้ว อ๋อ
ชิบหายเดี๋ยว
โอเค
ไอรีบต่อไปเลยเร็ว
iron เอาตรงไหนวะสำรวจ map แป๊บ
iron นี่ไงเอานี่ตรงกลางเลย
นี่ครั้งแรกเลยนะครับที่เรามาเล่นมินิเกมนะ
ไอ้นี่มันทีมอัปเกรดด้วยโถ่
เดี๋ยวลองดูนะครับสำรวจแป๊บ อ๋อนี่อ๋อตรงนี้หมดเลยอู้โคตรแจ่ม
เอ๊ะวันนี้เตียงนะวัน
ไหนเว้ยอ๋อเตียงตรงนี้โอเคโอเค
อันนี้เตียงเลยนะ คุมเตียงนะคุมเตียงใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวเราคุมเตียงครับ
โยนดาบอีกทีเอาเดี๋ยว
อันนี้ iron 24เอาเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันครับโอ้ยังไม่พอว่ะเดี๋ยวลืม
พี่ต่อไปตรงกลางเลยไหมไอ้เดี๋ยวพี่ต่อเองเดี๋ยวพี่ต่อข้าง
เจ้ยไม่เราโดนแย่ง <laughs> iron แย่งเพชรหมดเลยชิบหายโอเคเดี๋ยวลองดูกัน16
ไอ้ระวังร่วงนะไอ้
โอเค
<laughs> เตือนไว้ก่อนนะไอ้
ได้ 16 ชิ้นครับ16บล็อก16ชิ้นอะไรล่ะ โอเค มา ต่อไปเลยพี่
พอดีเลย
เคลียร์ให้
โอเคเอาเพชรมาอัพเรียบร้อย 2 อัน2
ปั๊บปั๊บ
อันสุดยอด2 อันสุดยอดเลย
โอเค
เฮ้ยไอ้ถึงกลางแล้วว่ะเดี๋ยว
ต่อไปครับ โอเคโอ้โห
คุมเตียงคุมเตียงคุมเตียงมา
ของโคตรเยอะ นะอันนี้ใช้ iron 24
วันนะฝากเพชรด้วยเดี๋ยวพี่ไปโดทองกลางก่อนเอ้ยโด
โอเคพี่
emerald ตรงกลางก่อน
เดี๋ยวมันมีกล่องไอ้นั่นไหม
ทองมีอยู่บ้านนี่หว่าไม่ใช่เซิร์ฟอื่นว่ะ <laughs> ไม่เซิร์ฟไทยเนาะไอ้ ไหวปะเนี่ยน่าจะไหวว่ะ
มี iron อันนี้ iron 24ครับ20ดิ24เลยโอเคเดี๋ยวเราเอานี่นะครับ เอานี่เลย ยังไม่พอ
ที่อื่นไม่มีใครต่อตรงกลางเลยว่ะโอเค
เอาเป็นบล็อกไอ้นี่ครับ
อย่างนี้โคตรสบายว่ะเฮ้ยทุกคน
บล็อกไอ้นรกอ่ะ
สบาย
มันจะขุดยากกว่าเดิม
ถ้าไม่แพ้นะไออัพเลยไออัพเลย
โอเคขุดปั๊บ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  โอเคปั๊บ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 เอาหมดโอเคโอเคครับไป อันนี้น่าจะพอละ ได้เวลาอัปเกรด เราต้องใช้ diamond อ๋อโอเคโอเค มา เดี๋ยวเก็บใส่กล่องแป๊บโอเคเดี๋ยวผมเอา
ไอเก็บใส่กล่องไว้ก่อนนะ
ไว้ในกล่องพี่เพชร
เก็บไว้กล่องเลย
โอเคเดี๋ยว
เฮ้ยมีคนไปตรงกลางไหมไอ้
เอาบล็อก
พร้อมบวกยัง
24
<laughs> ไอ้บอกไม่ต่อเฮ้ยตรงกลางคนมาว่ะ
ขาดอันนึงอ่ะ อันนี้ มาพอดีแล้ว เอาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรากันเตียงไว้นะครับ
ปิดเอา ตายนะตีมันเออสวย
ถ้า เกิดใครอยากเล่นต่อก็คอมเมนต์บอกไว้นะครับผม
เอ้ยไอเด็กเก็บไปหนึ่งว่ะ เร็วดิ
โอเค
ไอ เหลือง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 เอาดิวดิชิด
ไป
แอค
เค
แล้วก็
กับพี่
ไม่ไหว
สายคุมบ้านเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวรอมาก่อนรอตีไม่ล่วงก่อนตีไม่ล่วงก่อน
50 iron ใช่ไหม 10 iron
เออสุดยอดสุดยอดเต็มดีๆ
10 iron แล้วก็
เต็มดีๆตีมันดิเออลองทุบ
2 โก40
เดี๋ยว
iron
ดีจะเอาเข้ามาจะเอาเข้ามาอาจารย์ล่วงชิบหายไอ้ล่วงวิ่งแล้ว
โอเค เอาผมจะทำอะไรวะลืม จะเอานี่ครับ เอา10 โกเย็ดเค
ไอ้ ล่วงโอ้โอ้
โหโคตรแพงเลยเชดโด โอ้เก็บของไม่ได้
ด้วยวันช่วยด้วยอ้อ
เป็นไรพี่
ช่วยด้วย
โอ้ย เกิดอะไรขึ้นเอ้ยมันมา
ไอ้มันมาแล้ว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 
วะ เอ้ยดาบตก
4 3 2 1
เธอขโมยดาบเฉยใช่ไหม ดาบตู เอาเกิดการค้างวาร์ปเกิดขึ้น โอเค
จั่วมันดิจั่วมาเลยจั่วมาเลยเฮ้ยสีแดงต่อมาสีแดงต่อมาว่ะ
มาแล้ว ไหนว่าสีแดงเฮ้ยสีแดงอ๋อตรงนี้
ไอ้วันกันไหมเดี๋ยววันกันนะไอ้สวยเลยไอ้คุณเลย
โอเคผมเอาเพชรไปเก็บ เพชรอะไรวะ
โอ้
iron โอเค
ไม่มี pickaxe กับพี่
ไอ้มาหายว่ะ จั่วมาดิอ่ะเอาดิอ่ะ
ดูแป๊บตอนนี้มีอะไรบ้างมี emerald นะครับ ดูแบบสีแดงยังอยู่นู่นครับโอเคได้อยู่ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ร้อยไอ้เร็วเร็วไอ้เลย
มาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้ว
ไม่มี pickaxe ว่ะโอ้โหลืม pickaxe มา pickaxe มานี่สบายโคตรเลยแม่งไม่
บินบิน บิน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 
โอ้โหมันไม่ดูเตียงเลยว่ะจีเดี๋ยว pickaxe ก่อน
บินบิน บิน
แอคไปละ
เอาอ่ะ pickaxe ก่อน pickaxe
เก็บสอง โอ้ยเจอ stick
ไอ้รอบไม่พอแป๊บนึง
เฮ้ยแดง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 หลังพี่แดง
แป๊บนึง แดงหัว ไอ้แดงหัวไม่
ปับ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 อุ้ยค้างค้าง
โอ้แดงอยู่ตรงกลางไว้แดงกลางเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวช่วยรอแป๊บรอแป๊บ
เฮ้ยแดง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  เฮ้ยแดงบิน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 
เอาไปมะ
โอ้
เรียบร้อยปล่อยไปปล่อยไป
อืออืออือ
ปล่อยมันไป
ปับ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 
เขียวมันคุม ก็จะบินก็จะบิน
เรียบร้อย เก็บหมดอะบิน
เร็ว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 
โอ้ยขึ้นไงวะ
เอา
โอเค โอ้ขึ้นไม่ได้ไม่มีบล็อก โอเคตรงนี้ได้ครับ อ่ะ
เฮ้ยแดงมาว่ะชิบหายช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ไหว
เฮ้ยแดงแดงพี่แดงแดงแดง ผมเองผมเองนี่ปัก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 
เฮ้ยเสียว เสียวไม่แตกว่ะเฮ้ยแดงแตกว่ะเฮ้ยแดงแตกว่ะแดงแตก
บิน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 เรียบร้อย บิน
แดงเตียงแตกแดงเตียงแตกแล้ว
โอเคครับเรากลับบ้านเอาของไปเก็บเดี๋ยว
เรียบร้อยนี่ครับตอนนี้แดงลาก่อยไปแล้วคนหนึ่งว่ะ
เรามันสายไอ้นี่ครับสติ๊ก
เฮ้ยเหลืองมันจะเอาว่ะเฮ้ยเหลืองจะเอาว่ะเอาไงมาดีวะไป
เหลืองเลยพี่เอาเหลือง
เซ
โอเคเดี๋ยวเราต
ไฮวันนี้เซไฮวัน่นี้ลูกหนึ่งนะลูกหนึ่งนะ
อไอ้นี่ก่อน
เดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วย
เอาไอ้นี่ก่อนครับเอา pickaxe ด้วยนะ pickaxe อยู่ไหนวะ pickaxe ใช้8
ตาย ขี้ดาบซุ่มไม่ได้แหลกชิบหายเลย
12 12ใช้12ครับ2ทอง 12 ทอง
เฮ้ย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 ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้มี1ทองไหม 1ทอง
รู้สึกทองไปเก็บลองไปเก็บดูอะ แต่ใครเอา emerald มา
โอเค
up ดิเดี๋ยวก่อนนะ
เอา pickaxe ไอ้นี่เลยครับ
up ไอ้นี่เพิ่มเนี่ยว่ะเอาดาบโหเต็มเลยอะ
แล้วก็เอา ไอ้นี่มากันบ้าน
เหลืองแม่งเต็มเลยว่ะช่วยหน่อย
ปับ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 
help me
เก็บไว้หนึ่งกันบ้านก่อนเอาแบบให้มันทุบไม่ได้อะ
แตกว่ะ ไม่ไหวว่ะพี่สู้มันแทบไม่ได้เลยอ่ะโหแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยมาเป็นไก่ให้เขายิงเนี่ย
การแม่งเอาแบบ เอาแบบแม่งขุดไม่ได้อะ
เอาหรอเอา
เอาแบบแม่งขุดไม่ได้อะ โอเคกันครับกันนะ ปั๊บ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 
เรียบร้อยเรียบร้อย
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เฮ้ยต่อทางได้นะต่อทางได้นะ
โอเคไปครับ
เขียวมันเฮ้ยเขียว
1 2
<laughs> เขียวมันสายคุมเนี่ยไอ้ต่อก็เอาได้เลยนะไม่เอาจริงเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่กัน เราทำ
เร็วเร็วเอาเร็ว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 
ชุดเพิ่มนะครับ
เร็วเลย
เก็บก่อน โอ้โหเก็บไม่ค่อยได้เลยอันนี้มันเซิร์ฟ Hypixel นะมัน
แผนโคตรเกลียร์ด้วยว่ะต่อให้มันลวกอ่ะเร็วเอ้ย
เซิร์ฟฝรั่งนะครับเซิร์ฟต่างประเทศเซิร์ฟฝรั่ง
เรียบร้อยตายแล้วตายแล้วตายตายตาย
ก็จะมี delay บ้างนะครับ
สองตัวสองตัวจะเอาก็
แทงให้ผมป่ะพี่แทงให้ผมป่ะโอ้ย
โอ้ยโอ้ ยบินอ่ะ
โอเคเก็บไว้ดีกว่าเก็บไว้
ไม่ตายไม่ตายเฮ้ยเหลือหนึ่งเองไม่ไหวอ่ะ
ปักแอคไป
เอ้ย
เอ้า
มา
ไอ้วันมาแทงหน่อยวันมาแทงหน่อย
โอเคพี่
ลงบ้านแล้วด้วย
มา
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวสีอะไรบ้างวะเฮ้ยเหี้ยตก
ตกไปเลย
โอ
ตายอีกแล้ว
้
โอ้
ใครมันขุดทางไว้วะ
เหลืองไปไหนวะเมื่อกี้เห็นเหลืองไปป่ะ
โอ้โห
สายบวกอยู่แล้วไม่ต้องคุมแล้วเราอ่ะ
ตายโคตรโง่อะ
เดี๋ยวเอาของมาอัพก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ลืมเอาเพชรดองไว้ประมาณ10ชาติกว่ามีใครไปเก็บยังวะ โอ้โหเพชร 8 เม็ดสุดยอด <laughs> โคตรจะสุดยอดเพชร8
เอา 10 gold 10 gold
เม็ดเลยว่ะเดี๋ยวพี่ขออัพของนะตะวันคุมไว้ก่อนนะเว้ย
โอเค 10 gold โอเคไปหนึ่ง
เดี๋ยวอัพให้
ผมใส่ stick เลยนะ
อัพอะไรดีวะ อ้าวอัพเกาะไปแล้วอัพเกาะไปแล้ว
เอาเกาะใช่ไหม
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนวันอัพให้ได้เดี๋ยวอัพเกาะทีมให้แล้วเนี่ยใช่ป่าวะเดี๋ยวรอเกิดใหม่อะอัพเกาะไปแล้วเมื่อกี้
นี่ไงพี่
เออ ไว้ เฮ้ยไอ้ทุบเลย
โอเคไป
<laughs> ไอ้จะเลย
ต่อครับ
เอาครับผมตอนนี้ไอเดียอ่ะไอเดียอ่ะเอ้ยทุบเลยทุบเลยไอ้
ไอรอนเต็มเลย เฮ้ย
เอ้ย
โอ้
รอผมก่อนพี่รอด้วย
ยไม่ทัน แค่เอาดิ
โอเคเดี๋ยวเราไปแดงแดงนี่แดงเหลือคนเดียว
อู้ของโหดอ่ะ ของโหดเอา
เกือบทุบได้
จัดไป
อ๋อ
แล้วอ่ะ
เคมอัพอะไรของมันวะ
มาเดี๋ยวพิชิตแดงแป๊บ นี่แดงคนเดียวอ่ะว่าไงวะ แดงอุ๊ย warp แม่ง warp แม่ง warp
ล่วงไปล่วงคู่
เรียบร้อยไปละแดง
ลอยล่วงคู่ไปสุดยอดเอาดิ <laughs> แดงเกี้ยง
แดงเกี้ยง
แดงเกี้ยงฝูงเฮ้ย
เหลือใครวะ
ระวังระวังเหลือเยอะเลยเนี่ยเดี๋ยวเอาอีเหลืองอะ
เหลืองใช่ไหม ได้พี่จัดให้
เขียว ไม่น่าเป็นไรเว้ยเขียวมันไม่ค่อยต่อ
โอ้โหแม่งมาสามไปละไปละไปละ
ทำไมก่อนทำไมก่อนไอ้เขียวมันไม่ค่อยต่อมามันรู้สึกมันจะอัพอย่างเดียวอะเดี๋ยวเอาเหลืองอะ
ปั๊บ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 อุ้ยแม่งวับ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  โอเคเอ้ยอะตก
เอ้ยมันล่วงแล้วอะเอ้ยชิบเอ้า
ใครวิ่งตัดหน้า
น้ำแตกเดี๋ยวพี่เก็บให้ เอาดินี่ไงล่ะ
โดนวิ่งตัดหน้าชิบหาย
เอ้ยผมติด
โอ้ตายละ
อุ้ย
โอเคเรามันสายสติ๊กครับ
โดนข้างอ่ะโดนอ้อมอ่ะ เรียบร้อย
โอเคเอาทองมา
เรียบร้อย2 diamond อ่ะเสียไปดี
สติ๊ก
นี่เราอัพแล้วยังวะไอ้ไปเอาเดี๋ยวเอา diamond มาอัพเพิ่มอ่ะ
มา
เขียวมันไม่ทำอะไรเลยพี่ต่อเขียวนะเออเขียวมันนิ่งโคตรโคตรจะนิ่งว่ะเขียวเนี่ย
โอเค พี่
เขียวนิ่งมากอัพอะไรดีวะ
pickaxe ใช้12 โกนะครับ
ไม่ได้ emerald มาอัพอะไรเลยของโคตรกะ
12 โก
เออไหวอยู่ไหวอยู่มา16อันถึงเขียวปะ
เอาอาหารแป๊บนะครับ
เดี๋ยวรอนะไอ้เขียว
อันนี้ไม่มีอาหารเนอะเซิร์ฟนี้อ๋อ
นายนี่บอกเลยมีเจ็บนะไอ้เขียวเนี่ย
แอปเปิลโอเค ปั๊บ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 รอครับตอนนี้รอครับ เร็วสิทอง
ไอพี่ต่อเขียวนะไอ
พี่แอคเดี๋ยวเอาแค่นี้8อีกอันนึง
สบายนะครับผมตะวันพร้อมยัง
จ๋าพี่แป๊บนึงพี่
รีบเอาที่ขุดมาเลยเอาวางมาให้พี่ดู
ที่ขุดแป๊บ โอเคเอาเป็น iron พอครับโอเค
เอาบล็อกมาว่ะไม่พอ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 
บล็อกโอเคจัดให้พี่นึง
เฮ้ยเขียวจะแตกนะเว้ยเขียวเขียวสบายเขาเนี่ยเอ้ยสบาย7
ปั๊บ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  โอเค
อันว่ะ
มา เฮ้ยโอ้ตกใจหมด
ต่อเพิ่มเลยต่อเพิ่ม ต่อเพิ่มต่อเพิ่มต่อเพิ่มไปต่อเพิ่มไป
โอเคไปครับ
รู้สึกว่าไอ้นี่ไม่แชร์เนี่ยเก็บไว้ก่อนนะเอา
เขียวใช่ไหม
เรียบร้อย
จัดไป
สีเหลืองได้ตายไป
ชึบ
นี่ไงนี่ไงต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ปั๊บปั๊บ
เอาเร็วเร็วเลยมันไม่รู้อ่ะ
ปั๊บปั๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวมันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วรอก่อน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 รอ เออสุดยอด
มา
ไปต่อพี่ด้วยดิต่อพี่ด้วยดิต่อเลยต่อเลย
เดี๋ยวโยนให้พี่เอาไป
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เอา
ได้อยู่ได้อยู่ ถึงปะวะโดนลงโดนลง เฮ้ยโดนแถบว่ะโดนแถบว่ะ ข้างอีกข้างนึงตะวันขุดข้างข้างนึงข้างนึง
ไปขุดไปพี่ขุดไป
ขุดแล้วขุดแล้ว เอาว่ะ เอาว่ะขุดแล้วขุดแล้วขุดแล้ว
อุ้ยบิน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 
มีไม้ว่ะไม้ว่ะ
อุ้ยไม้ยิบหายละ
เฮ้ยไม้ว่ะชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยว
ขุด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 
ขุดแล้วขุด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 ดูขุดดูขุดดู
ขุดอันหนึ่งอีกหนึ่ง เฮ้ยปั๊บเรียบร้อย
ร้อยไอ้เขียว
มาเดี๋ยวเจอไม้สติ๊กปั๊บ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 
เขียวจ้าพี่มาแล้วจ้า
ปั๊บปั๊บเรียบร้อยบิน
ไหนวะ เรียบร้อยหนึ่งตัวอีกหนึ่งเอาเปล่า
ผมเองพี่
เอาดิเอาดิ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เอาดิเอาล่ะ
เรียบร้อย
อีกหนึ่งตัว
เอาไงเอาไงเอาไงบินปะล่ะบินปะล่ะ
103 เก็บ3เฮ้ยเหลืองว่ะเหลืองว่ะเอา โอ้ว้า
อู้
วเฮ้ยเหลืองว่ะเหลืองแม่งจริงว่ะ
เหลือเหลืองว่ะ จัดไป
ของจริงอะเหลืองฮะไม่ไหวนะเหลืองนะ
ไปดูของบ้านมันแป๊บ
ไม่ไหวนะเหลือง
โอ้โห
เดี๋ยวดูของดิ เยอะป่ะเยอะป่ะเยอะขี้ของเยอะเฮ้ยไอ้ทำดีไอ้ทำดีหอบาลาวาสบาย
อิ่ม ปั๊บปั๊บ ส่งกลับบ้านนะโอเค
เดี๋ยวไงนะ
ปึ๊บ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 
เดี๋ยวต่อข้างไปเลย <laughs> มันมีน้ำไม่คืออะไรวะ
โอเคเดี๋ยวมันมีอะไรให้เราอัพมั้งวะ
มันคืออีกอย่างหนึ่งเหรอ
ยากพี่มันทุบยาก
ไม่ได้อัพดิซื้อครับ มีชุด Emerald 12 Gold นี่เลย โอเค มันก็ดาบ สี Emerald โอเค
เอ้ย พี่ต่อเข้าอีกทางนึงนะเดี๋ยวค่อยเข้าพร้อมกันโอเคป่ะตอนนี้
โอเคพี่
มีไม้ฟรีด้วย
นี่ <laughs> สติ๊กแม่งโหดจริงว่ะ
เออโคตรโหด
ของจริงชอบชอบ
เฮ้ยเอาบล็อกให้พี่หน่อยดิบล็อกไม่พอแลกของจากไอ้บ้านมาเอาบล็อกเพิ่ม
บ้านมันมาใช่ไหมหนึ่ง
เดี๋ยวเข้าสองทางว่ะเหลือไอ้เหลืองเหลือง easy อ่ะไม่ใช่ <laughs> เหลืองเขาโอเคเขาก็เก่งอยู่เขาเก่งอยู่
เนี่ยพี่ในกล่องของเต็มเลย
มา บอกแล้วว่าเมื่อกี้อัพยังวะ
ชุบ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 
อัพทีมยังวะ เดี๋ยวค่อยไปอัพแล้วกัน
เอาเป็นบล็อกครับบล็อก
เฮ้ยระวังกลางนะระวังกลางนะ
อุ้ยกดผิดเอานี่เนี่ย
กันไหวปะน่าจะไหวอะเนาะ
น่าจะสบายพี่มั้ง
เอ้ยมีไอเดสคนเดียวนี่ก็สบายอยู่แล้วนี่เราหลอยเตียงอะ
จัดไป มา
เฮ้ยมันมา <laughs> มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
เฮ้ยมันกลับพี่มันกลับ
มันกลับอ่ะ
ระวัง
กลับอ่ะมันกลับอ่ะเดี๋ยวรอก่อนแล้ว
ด้วยพี่
เฮ้ยไปเลยพี่ไปเลยไปเลยผมเคลียร์ให้ไป
มันเข้าทางตรงกลางเอ้ยมันยกหัวเอ้ย
พี่ผมคุณแล้วพี่
ไม่ดูเตียง ไม่ดูเตียงเหรอ เตียงไม่ดู
มาเจอสติ๊กโอ้ยติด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 ชิบหายติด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 
ตายไม่เป็นไรเตียงมันยังไม่แตก
อุ้ยติด
นี่เอาดิเอาดิเดี๋ยวก่อนฮะ
อู้มันวิ่งติดเลยเมื่อกี้ชิบหายไม่เป็นไรเอาใหม่ครับ โอ้โหของเยดโด
ไอเดนเหลือ2 ตัวไออยู่ไหนวะเหลืองอ่ะเรียบร้อยอีก1ตัว
โอเคแล้วโอ้ผิด
เย้ไอเดนแม่งโหดว่ะเฮ้ย่
นี
ไอโหดไอโหด
จัดโกมา
ข้างบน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 เดี๋ยวนะฮัลโหลข้างบนอ่ะฮัลโหลนาย
โอเคครับไปช่วยเพื่อนครับ
นายนี่โหดเหรอ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ปึ๊บปึ๊บ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
คนเดียวเองอะ วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาโอเคมามา
วันต่อยมาวันต่อยมาแล้ว ไปกันแล้ว
อื้อ
ทุบมันทุบมัน วิ่งไปไหนน้องพี่มาหาน้องแล้วพวกมันตีเตียงแตกนี่โคตรเท่นะเว้ย
หมูวิ่งเร็วจังวะ
ไม่ต้องตีไม่ต้องตีเพื่อนไหนเอาไปตีเตียงเหรอเรียบร้อย
ล่วงล่วงไม่ลุกล่วงไม่อุ้ย
บินบินหนึ่งทีบินล่วงว่ะดักหน้าดักหน้าดักหน้าไปไหนเอาวิ่งไปแดงโอ้โหมันไล่ล่าหนังอินเดีย
วิ่งครับ ปอ คนจริงก็หันมาสวนแล้วคนว้า
เออเอาได้ร้อยเอาล่วง โอ้ไอเดียน่ะโอ้โหไอเดียเก็บไป14ตัวนะครับก็ IGN แม่ง6ตัว hoztion ไป9ว่ะโหดอ่ะ
เอาวะ
นะครับตอนนี้ก็ชนะไปนะครับ หลายเตียงมันเดีย แปลกใจเมื่อกี้ทำไมไม่ดูเตียงวะมันเล่นเทียบมานานไม่ดูเตียง มา
<laughs>
นะครับต่ออีกสักแมตช์หนึ่งเอา 3-3 เหมือนเดิมอ่ะน่าจะโอเค
มันมี 3คนไงพี่
แบบว่าสบายเบอร์อะไรประมาณนี้
ไง
ไอลืมไปว่าไอแม่งเล่น skin พี่ <laughs> ตอนนี้ skin ไม่ใช่ skin พี่วะ ไอ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ว่าไอเปลี่ยนแล้วเนี่ยเอเคนึกว่าเซิร์ฟนั้นตกใจเมื่อกี้เห็น skin ตัวเองแล้วหลอน นี่ตัวอะไรวะ skin แม่งอย่างเท่เลยละคนเลย
ไอ้นี่ไงพี่ มาไรเดอร์
ด่านนี้ว่ะโคลอสเซียมมั้ยเนี่ยไม่ใช่โคลอสเซียมนะ
ด่าอะไรไปนะ
ต่อ
เฮ้ย
ใช่พี่โคลอเซียม
กลางก่อน ใช่ป่ะโคลอสเซียมป่ะน่าใช่เหรอ
งานหยาบอ่ะ
ไม่รู้ว่ะไหวอยู่อ่ะ บอกแล้วว่าสบาย สบายก็บ้าแล้ว
โอเค item shop ครับ
พี่ต่อตรงกลางเอ้ยต่อขวาก่อนดีกว่าเอาขวาสองข้างเลยแล้วตะวันต่อกลางนะ
เอาเดี๋ยวผมกันบ้านมัน เดี๋ยวกันบ้านให้ก่อนพี่
ไปกันบ้างก่อนแล้วก็ต่อตรงไปตรงกลางเลยเดี๋ยวพี่ไปข้าง
อ๋อนี่มันอัปเกรด โอเคเอานี้ครับ
ขวาซ้ายก่อน
โอ้24ลืมชิบหาย
น่าจะโอเค ไม่รู้ตอนนี้แพ้ยับนะ
ตรงนี้ ข้างนอกก็มี
เมื่อกี้นี้ทำเป็นโชเซียนกัน
เฮ้ย
แต่ตอนนี้แพ้ยับนี่ไอชาวบ้านเขาอะไรประมาณนี้ป่ะรีบต่อ
โอเค มา มีทั้งหมด4ทีมใช่ไหม4ทีมเนี่ย
ใช่สี่ทีม ทีมละ3 เราก็นั่นแหละ
โอเค เอาปักไม่ได้เอา
แต่พยายามทำเหมือนเดิมไปหลอยเตียงชาวบ้านเขาเล่นอะไรประมาณเนี้ย
เกิดการแหลกขึ้นครับ
ต่อไปเนี่ย
ชิบหายโอเคไม่เป็นไร
เป็นงานว่ะทีมเนี่ยรีบต่อตรงกลางเลยเหรอเฮ้ยมีคนต่อไปตรงกลางแล้วอ่ะอีเขียวอ่ะ
ปึ๊บ เอาอีกนิดนึงไอรอนจะ
ตอนนี้แพ้นี่บอกเลยว่าจบหีนะเว้ย
เป็น
เดี๋ยว
เราต้องพูดเป็นกำลังใจพี่เราต้องชนะ
เราชนะแน่นะนี่คลิปฟันเลย
มั้ง
<laughs> รีบต่อ โอเค
โอเค
นี่ไงเพชรอยู่นี่
มาวันนี้โอเคปั๊บปั๊บ
3 เมตรวันเนี่ย
ไหนวะ item shop stick
เดี๋ยวที่จะแอบต่อไปเลยบ้านมันตรงนู้นเนี่ยรอแป๊บ
โอเคพี่ผมก็ stick เหมือนเดิม
เดี๋ยวเพชรใส่ไว้นี่นะเดี๋ยวดูนี่ไว้ก่อน
นะ
มีบล็อกว่ะ เดี๋ยวรอเก็บเอาเดี๋ยว
stick โอ้ ความแหลกนี้นั้น
น่าจะโอเค
โอเค
ไม่ <laughs> รู้นะด่านเนี้ย ไม่เคยเล่นด่านนี้เลยนะเว้ยไม่รู้ดิ
เฮ้ยมันต่อมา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 
เฮ้ยมันต่อมาว่ะมันต่อมาต่อมาว่ะดีมากกำลังหาทางไปอยู่ สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตีมันดิฆ่ามันฆ่ามันแล้วไอ้นี่เลย
บิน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 
เดี๋ยวรอยบินแล้วบินแล้วบินแล้วสวนเลยสวนเลยสวนเลย
บ้านบุกบ้านบุกบ้าน
สวนเลยสวนเลยเคลียร์เตียงแตกอ่ะ
แตกแตกแตก
เฮ้ยวันตีเลยวันเอาเลยวันเอาเลยพี่คุณนี่ตีมันนี่เรียบร้อยอีกตัวนึง
ไหนวะ โอ้มันตีไม่เข้าพี่เตียงถึกเตียงถึก
มันต้องใช้ที่ขุดต้องใช้ที่ขุด
ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามา บิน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 
กำลังไปหาพี่
แล้วโอ้โหยังที่ขุดว่ะ
ไอ้ลูไอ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 
ทันว่ะไม่ทันไม่ทันที่ขุดยิ่งได้สบายเลยเว้ย
เออตาย นั่นดิ
โอ้
แม่งฟูแค่นิดเดียวไงเมื่อกี้
ที่ขุดมาที่ขุดมาพี่ เออปูแค่นิดเดียวเองอ่ะเดี๋ยวนะ โอ้ที่ขุดแล้วนะเดี๋ยวขอที่ขุด
ฟาร์มแป๊บ ฟาร์มที่ขุดแป๊บ
ไหวอ่ะ
ต้องไหวเดี๋ยวพี่
เอาว่ะที่ขุดหิน
เอาที่ขุด
เอาว่ะเอาว่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
iron เนี่ยครับมาเพื่อความชัวร์
ไอ้ใครไปเพื่อนพี่หน่อยนะเงินจะแตกแล้วเนี่ย
เอาแป๊บนึงนี่
เร็วเร็วเร็วมายังมายังมายัง ไปพร้อมกันนะจะโอเคว่ะมีคนกันคนหนึ่งว่ะเฮ้ยมันอุ่นแล้วว่ะ
ที่ขุด โอเค
เฮ้ยมันเอาของหนักเลยว่ะเฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่
พี่แตกแล้วเตียงหนึ่ง
ไหวอยู่
เอาเฮ้ย
เรียบร้อยสวยงามโอ้มันเก่ง
มันสายเนียนว่ะ
ใส่เนียนไอ้เร็ววันไว้พี่หน่อย
เขียวไปนึง
เห็นนะ เร็ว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 ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อาวุธแป๊บ
มันจะมาเอาไอ้นี่แล้วว่ะเอ๊ะเหรออีน้ำเงิน
มา เอา
ล่วงอ่ะ
กดแรงไม่ได้อ๋อมันขาด2อัน
ไม่นะ ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว ไปเร็วไปเร็ว
เพชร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 ไม่ใช่เพชรทองทองทอง2อัน
แล้ว สองคนเลยมาไหวไหมพี่ไม่ไหวมาวันมันมีของดีกว่าพี่วะ
มา โอเคมาแล้วพี่ ไม่เอาแม่งละ
ไปคนหนึ่งแล้วเร็วเร็วเร็วไปแล้วเหลือคนนึง
ไป
แล้วสองคนว่ะ
บุกเลยพี่บุก
ไอ้วันเดี๋ยวพี่ตีมันเองมันขุดนะวันขุด
เค ไหวป่ะพี่ไหวเปล่า
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่โอ้ยตายขุดเลยขุดเลย
ขุดเร็วเร็วเฮ้ยเตียงแตก
ยอด ไอ้แผนล่อซื้อนี่มันโคตรแจ่มแมวเอ้าเขียวอ่ะ
มันสายเนียนนี่ว่ะ
เขียวว่ะเขียวหรอเขียวไปไหนลูกฮะ
โอเค ทองเราหายไปเลยลูกนี้เก็บใส่กล่องเนี่ยชิบหาย
เขียวไปไหน โอ้พ่อนี่เจอลูกมานาน
โอเคเก็บของแบบ
ไหนวะ ไปไหนเขียวฮะเขียวเขียวเขียวอีเขียวอี
เฮ้ยเราไปตัวเปล่าเลยครับ เดี๋ยวเราทำแค่ pickaxe พอ
ไหนเรียบร้อยตายไปตัวหนึ่ง
ไอ้ 20 iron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  โอเค
เดี๋ยวนะ เขียวแตกหมดแล้วเหรอ ขี้นี่มันคนโหด
สายบุกเลยมาตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
เรียบร้อยล่วงปะวะ มันไม่ล่วงว่ะ
10 iron ครับโอเคเอาดาบนี้
ไม่เหลือแดงเหลืองฮะแดงเหลืองอยู่ไอ้ที่เขียวเลยสุดยอดทีนึงอีกทีนึง
ปั๊บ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 เก็บของปั๊บ
บิน
ไปครับ
<laughs> โอ้
เฮ้ยสีฟ้าเหลือคนนึง
เออน้ำเงิน เหลืองเงินเดี๋ยวพี่ไปเก็บไหม
โอเคเดี๋ยวผมไปเองพี่โอ๊ยกดผิด
อู้สบายอย่า เดี๋ยวนะ
เกาะไอ้ละ
อุ้ยสองคนสองคนสองคน
ได้ มา
มา
เอาดีเอาเข้ามาดีฮะ ดาบดีกว่าแล้วไงบินไปดี
เรียบร้อยล่ วง
อยู่เฮ้ยมันอยู่นู่นน่ะ <laughs> อยู่ไหนล่ะอ้าวชิบะเดี๋ยวขึ้นมาล่วง
เฮ้ยไปบุกแม่งบุกแม่ง อุ้ยเดี๋ยวก็เดินขวางกันตก
ลา ลาลาลา
เอายืนนิ่งยืนนิ่ง
ขอเพชรนะน้องพี่ขอเพชรได้เปล่า
ที่ผมจะไปตบ
เอาเอ้ยมัน
เพื่อนโยน
แดงแล้วนะ
โยนมันโยนมันโยนมันโยน
เพชรให้ว่ะ ยอดขอบใจมากเพื่อนเราขอแล้วกันตัวเนี้ย
อือ แย่
เรียบร้อย
โอเคไปต่อ
อะไรวะเหลืออะไรวะเอาเหลือแดงเหลือแดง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 
เอา เหลือนู่น รถแรง สีเดียวว่ะ
สีเดียวก็วะโหทำไมเราเทพกันจังเลยตอนเนี้ย
เอาเว้ย เฮ้ยพูดเป็นเล่นนะ
ที่พูดเป็นเล่นน่ะใครมี emerald มาวะยังไม่ได้อัพเลยเลยวะ
มันฟุกหรือเปล่า มันจะมีเพชรอยู่ 9พี่เพชรอยู่9
ของนี่โคตรกากว่ะ โอเคเดี๋ยวไปอัพของทีมเลยอัพพวก regen อัพ regen ไป
เคลียร์ไปครับ
เดี๋ยวพี่ใส่ไว้ในกล่องนะเพชรอะตะวันอัพเลย
โอเคพี่ อัพอะไรดีชุด
เรา
ดาบ
ไม่รู้อัพอะไรก็ได้อะ เล่ <laughs> นไม่เป็น
ดาบพี่อัพดาบ
โอเคเอาดาบอัพดาบมา
ดาบใช่ไหม
อัพชุดให้เราเหรอวะโอเคอัพแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ
อัพละ
อัพแล้วนะ ดูดีๆด้วยอยู่ดีมันว้ามาตีนี่โคตรจะซวยนะเว้ย ทีมอัพเกรดเรียบร้อย
โอเค ชุดแพด ที่ขุด เอาอะไรดีวะเสื้อ10
ไป
8อันนี้8ครับ
พร้อมแล้วล่ะ
โอเคเก็บไว้เดี๋ยว
แดงออกไปคนหนึ่งสบ
<laughs> พร้อมแล้วล่ะ
ไปครับ
อ่ะแดงกว่าคนหนึ่งเหรอ่ะเยี่ยม
บุกแม่งเลยอย่างงี้
โคตร จะยอดเยี่ยมเดี๋ยวนะ
ปั๊บปั๊บปั๊บเก็บครับ
ว่ามันตีมันนี่ เอาไงบุกแม่ง3ทางเลยไหมเดี๋ยวต่ออีกทางนึงเลย
ไป บุกเลยแล้วกันงั้น
บุกแม่ง3ทางเลย
ไปครับ
ไม้นะตะวันไม้นะเว้ย2คนนะเว้ยระวังระวัง
มา ไม้มีที่ขุดไหม
บินไปดี
เอามาไหม
เฮ้ยสุดยอดนี่ดูคนเทพเขาทำกันไอ้พี่ไอ้ <laughs> ทำดีทำดีทำดีมากไอ้
อุ้ยของเก็บครับ ถ้ารอดกลับไปนะ มาเก็บแป๊บ
พี่เกียร์เอง
แล้วพี่
สวยสวย
<laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลย
อ๋ออีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
โอ้ยตายแล้ว
ตึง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 
โอเค
อะแล้ว
<laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ สองตาโอเคเนี่ยครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับใน Bedwar นะครับ 3-3 นะครับวันนี้มาอยู่กับ3คนเลยนะ
ครับ
ก็ ถึงจะปิงแต่เราก็โอเคชนะมาได้
แล้วก็ชนะมาได้
นะครับผมก็วันนี้นะครับจากลาไปก่อนในคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe เนาะตะวันนะครับบ๊ายบายหน่อย
ครับผมบ๊ายบายครับ
ลืมกด Subscribe ช่อง hoztion ด้วยนะเว้ยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับผมบ๊ายบายไปแล้ว
<laughs>